นอนห้าง กลาง ป่า เมื่อชีวิตในเมืองมันสุดแสนจะน่าเบื่อ การที่ได้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดมันเป็นทางออกที่ดีไม่ใช่น้อยครับ แดนเป็นคนที่ชอบเดินเข้าไปในป่าเขาเพียงลำพัง ด้วยความที่บ้านเกิดเมืองนอนของเขานั้นอยู่ติดกันกับชายป่า เมื่อตอนเป็นเด็กอยู่กับพ่อหรือได้เข้าป่าล่าสัตว์กับพ่ออยู่บ่อยครั้ง แม้จะเห็นการล่าสัตว์เป็นเรื่องปกติของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ พ่อของเขาล่าสัตว์ให้เห็นอยู่ทุกเดือนทุกวัน แต่ว่าแดนนั้นกลับรู้สึกไม่ชอบเสียเหลือเกิน เขาคิดว่าสัตว์ป่าต่างๆมันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันกับคน ใครบ้างล่ะครับที่จะชอบให้คนอื่นมาล่าชีวิตของตัวเอง เขาจึงได้แต่สาบานกับตัวเองไว้ว่า จะไม่ทำเหมือนกับพ่ออย่างเด็ดขาด พ่อได้เติบใหญ่ขึ้นมา พ่อแม่ได้ตายจากไปจนหมด แดนก็เดินทางข้ามห้วยหนองคลองบึงไปหาทำงานในเมืองกรุง เขาเคยได้ทำงานแทบจะทุกอย่าง ทั้งเด็กเสิร์ฟทั้งรปภ.ดูแลความปลอดภัยทั้งพนักงานในห้าง แต่พอได้มาทำงานจากเมืองกรุงหลายปีเข้า แดนกลับรู้สึกเบื่อหน่ายคิดถึงป่าดงพงไพร ที่เคยได้มานานหลายปี อีกอย่างแดนยังไม่มีหวานใจเหมือนเพื่อนคนอื่นๆอยากทำอะไรก็ทำได้ไม่มีใครห้ามไม่มีใครว่า ไม่มีภาระให้ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ก็พากันตายจากไปหมดแล้ว แดนอยากจะเข้าป่าไปถ่ายรูปสัตว์ป่าต่างๆตรงที่พ่อได้เคยพาเขาไปนั่งห้างส่องยิงสัตว์ในตอนกลางคืน เมื่อคิดได้แบบนั้น เขาก็ลาออกจากงาน นั่งรถทัวร์มุ่งหน้าสู่จังหวัดตาก บ้านที่เขาเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆแม้ตอนนี้จะไม่เหลือใครแล้วก็ตาม หมู่บ้านของเขาเป็นไปจากเดิมมาก แต่นั่นมันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรหรอกครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ พอกลับไปถึงบ้านแดนก็จัดการเตรียมเสบียงอาหารการกินต่างๆสำหรับการเดินทางเข้าป่าของตัวเอง เขาตั้งใจเอาไว้ว่าจะเข้าไปถ่ายรูปสัตว์ป่าสักวันสองวัน นอนค้างสักคืนสองคืน ค่อยเดินทางออกมาคิดว่าจะยังไงกับชีวิตดี เมื่อเตรียมเสบียงอาหารการกินของตัวเองเรียบร้อย แดนก็เดินทางเข้าป่าไปในทันที เขามีประสบการณ์มาแล้วบ่อยครั้ง จึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีพรานนำทาง แม้ผู้ใหญ่บ้านจะบอกเตือนว่า ป่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วระวังจะเกิดอันตราย ทั้งจากคนและสิ่งที่มองไม่เห็นตัวตน เพียงแต่ว่าแดนนั้นเขาไม่ได้สนใจ มั่นใจในท้าวเวสสุวรรณกับพระยาครุฑ ที่พ่อได้ให้ติดตัวไว้ป้องกันตัวก่อนตาย ตอนที่ทำงานจากเมืองกรุงนั้น เขาเคยได้ไปนอนห้องพักที่คนอื่นบอกว่าผีดุผีเฮี้ยน แต่กลับไม่เคยจะได้เจอได้เห็นอะไรสักครั้งเดียว เพราะว่ามีพระดีคาถาดีป้องกันตัว ก่อนนอนก็ยกมือขึ้นมาไหว้พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง โดยเหตุนี้ ผีที่ว่าเฮี้ยนก็เลยไม่กล้าเสนอหน้าออกมาให้ได้เจอสักตัว ผีตายโหงผีตายทั้งกลมที่ว่าเลวร้าย ยังไม่กล้าที่จะย่างกายเข้ามาใกล้ เดินสะพายกระเป๋าขึ้นหลัง เดินเท้าเข้าไปในป่าที่เคยได้เข้ามากับพ่อในตอนเด็กๆแม้ว่าป่าแห่งนี้มันจะเปลี่ยนไปบ้างตามกาลเวลา แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาแต่อย่างใด การเข้าป่าในครั้งนี้แปลกไปจากครั้งก่อนๆ ที่เคยได้แบกปืนแบกถุงเพื่อล่าสัตว์ มาครั้งนี้ เดินกลับมากับกล้องถ่ายรูปแล้วก็มีดหมอของหลวงพ่อเดิมพร้อมกับปืนสั้นไว้ป้องกันตัวที่เป็นมรดกของพ่อก็เท่านั้น เวลาได้เจอสัตว์น้อยใหญ่ก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพเก็บความสวยงามของธรรมชาติเอาไว้ เขากลัวว่าอนาคตข้างหน้า มันจะไม่มีอะไรแบบนี้ให้ได้เห็นอีก ประมาณบ่ายโมง เดนก็เดินไปถึงจุดที่พ่อได้เคยพามานั่งห้างล่าสัตว์ เขาเงยหน้าขึ้นไปมองดูว่ามันจะสามารถใช้เป็นที่หลับนอนได้หรือเปล่า ซึ่งห้างที่พ่อได้เคยทำเอาไว้นั้น มันก็ผุพังบ้างตามกาลเวลานั่นแหละครับ จำเป็นต้องบูรณะซ่อมแซมสักหน่อยถึงจะสามารถขึ้นไปนอนได้ เดนคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกต้องแล้ว ที่มุ่งหน้าเดินตรงมาหาที่หลับนอนก่อน ในช่วงกลางวันจะได้มีเวลาซ่อมแซม เขารีบปีนขึ้นไปบนห้างแห่งนั้นด้วยความชำนาญ แม้ว่าจะห่างไปหลายปีแล้วก็ตาม มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด เขาใช้เวลาไม่นานในการซ่อมแซมครับ ก่อนจะนั่งกินข้าวที่เตรียมมา ในระหว่างที่เขานั่งกินอยู่บนห้างนั้น จู่ๆมันกลับได้มีเสียงอะไรบางอย่างร้องขึ้นมาอย่างโหยหวนน่ากลัว จนกระทั่งคนที่ไม่กลัวป่าอย่างแดนเกิดความวิตกกังวลขึ้นมาได้ เขาสงสัยว่ามันเป็นเสียงร้องของอะไรกันแน่ แดนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติแถวๆชายป่าใกล้ๆต้นไม้ที่เขาได้นั่งห้างอยู่ มันเกิดอาการไหวติงแบบรุนแรง ยิ่งกับว่ามีคนจับโยก แล้วคนคนนั้นก็ต้องตัวใหญ่มากๆถึงได้โยกแรงสักขนาดนี้ แดนไม่กล้าที่จะประมาท รีบเอาเหรียญพระยาครุฑขึ้นมาตอกใส่ต้นไม้ที่พ่อของเขาได้ทำเป็นห้าง เพื่อป้องกันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกเวลา พ่อเคยได้บอกสอนเอาไว้ว่าอย่าประมาทป่าเด็ดขาด มันมักจะมีอะไรที่น่ากลัวซ่อนอยู่เสมอ ประมาทพลาดพลั้งเพียงนิดชีวิตของเราก็อาจจะจบได้ แดนคิดไว้ว่ากินข้าวเสร็จจะลงไปถ่ายภาพธรรมชาติสักหน่อย ใกล้มืดค่ำค่อยขึ้นมาบนห้างอะไรแบบนั้น พอในมันเกิดอะไรแปลกๆแบบนี้ เขาก็เลยลงจากห้างเดินอยู่ใกล้ๆที่หลับนอนเท่านั้น ไม่กล้าที่จะออกไปไกลกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้น อย่างน้อยๆก็จะได้ดูลาดเลาเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง พอ4 โมงเย็น แดนก็ได้ปีนขึ้นไปบนห้าง เขารู้ดีว่าในป่าแบบนี้มันมืดเร็วมากๆ เผลอแป๊บๆเท่านั้น จากที่แดดเปรี้ยงๆมันก็กลายเป็นมืดลงทันทีทันใด ซึ่งวันนี้มันก็เป็นเหมือนกันครับ พอเขาขึ้นไปนั่งบนห้างได้เท่านั้นแหละ จากที่มันแดดๆก็กลายเป็นมืดค่ำลงมาทันทีทันใด จนคิดว่าค่ำคืนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แดนขึ้นไปนั่งกินข้าวอยู่บนห้างอยู่ครั้ง คืนนี้เขาตั้งใจไว้ว่าจะถ่ายรูปสัตว์ป่าออกมาหากินยามค่ำคืนสักหน่อย ไม่รู้ว่าสัตว์ป่าจะมีเยอะเหมือนเมื่อก่อนไหม พอความมืดเข้ามาเยือน เสียงแมลงกลางคืนก็พากันส่งเสียงหวีดร้องต่างๆออกมา พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของอะไรบางอย่างที่น่ากลัว เดนไม่เข้าใจหรอกครับว่าเสียงที่ได้ยินนั้นมันเป็นเสียงอะไรกันแน่ เพราะตอนที่เขาได้เคยมาล่าสัตว์กับพ่อนั้น มันไม่เคยจะได้มีเสียงอะไรแบบนี้เลย เขาก็นอนรอที่จะถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ ซึ่งมันก็มีสัตว์ป่าออกมาหากินบ้าง แม้จะไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนก็ตาม แต่อย่างน้อยๆก็ยังมีสัตว์ป่าต่างๆออกมาให้เขาได้ถ่ายรูปไว้ดู พอยิ่งดึกอากาศมันก็ยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่ จนแดนรู้สึกหนาวหนาวดีที่ว่าเขาพกเสื้อกันหนาวมาด้วย ไม่งั้นก็อาจจะลำบากกว่านี้ จนเขาคิดว่าคืนนี้คงจะพอแค่นี้แหละ ขอตัวนอนก่อนแล้วกัน พอแดนเลยล้มตัวลงนอนเท่านั้นแล้วครับ จู่ๆมันก็ได้มีเสียงกรอบแกบกรอบแกบ เป็นเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่าง ที่เหยียบย่ำใบไม้แห้งกลางป่า แดนก็เลยได้งัวเงียลุกขึ้นมา เขาเห็นอะไรบางอย่าง เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังเดินมาที่ใต้ห้างของเขา เจ้าสิ่งนั้นเดินเข้ามาเดินเข้ามา มันเป็นเสียงของสัตว์สองเท้า เลยทำให้แดนแปลกใจไม่ใช่น้อยครับ ว่ากลางค่ำกลางคืนกลางป่าแบบนี้ จะมีสัตว์สองเท้าเดินเข้ามาแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ หรือว่าจะเป็นคน ด้วยความที่ค่ำคืนนั้น มันเป็นคืนเดือนหงาย ที่แสงจันทร์สาดส่องลงมา แล้วตรงที่เขาได้ทำห้างอยู่นั้น มันก็เป็นที่ว่างที่แสงจันทร์พอจะส่องแสงลงมาได้อยู่ มันก็เลยทำให้แดนได้เห็นว่า เงาที่ตะคุ่มอยู่ข้างล่างนั้นมันเป็นคน ซึ่งเขาก็ไม่กล้าที่จะเปิดไฟฉายส่องไปดู เพราะกลัวว่าจะเป็นพวกค้ายาหรือเปล่า เขาก็เลยได้แต่แอบดูอยู่แบบนั้น คนคนนั้นเดินมาแล้วก็มาหยุดนิ่งตรงที่เขาได้นั่งห้างอยู่ มันก็ยิ่งทำให้แดนนั้นถึงกับขนลุกขึ้นมา เพราะไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมคนคนนี้ถึงได้มาหยุดยืนอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะรู้ว่าเขานอนอยู่บนห้างหรือเปล่า แดนพยายามทำตัวให้เงียบที่สุดแทบจะกลั้นหายใจ ถ้าเกิดว่ามันเป็นโจรขึ้นมาเขาอาจจะซวยได้ ชีวิตอาจจะจบเหอะไรแบบนั้น จู่ๆ คนคนนั้นกลับค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาตรงที่เขากำลังแอบซุ่มอยู่ พอแดนได้เห็นใบหน้าของคนที่เงยหน้าขึ้นมาอย่างชัดๆมันก็ทำเอาเขาต้องรีบเอามือขึ้นมาปิดปาก เพราะมันเป็นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเคยได้เห็นมาตั้งแต่เด็กๆคนคนนี้เป็นคนในหมู่บ้านที่เขาได้เคยอาศัยอยู่นั่นเอง เพียงแต่ว่า ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาในตอนนี้ ได้ตายจากไปเกือบ20 ปีแล้ว มาวันนี้เขาจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันล่ะ เมื่อแดนได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองได้เห็นอยู่ตรงหน้าน่าจะไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เขาก็เลยได้รีบหยิบมีดหมอในกระเป๋าออกมา ร่ายคาถาป้องกันเอาไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคนนั้นเขาจะมาไม้ไหน พอแดนได้หยิบมีดหมอออกมาจากกระเป๋า คนที่ยืนอยู่ตรงหน้า จู่ๆก็ค่อยๆเดินถอยหลังออกไป เหมือนจะกลัวอำนาจพุทธคุณของมีดหมอที่อยู่ในมือ พอเดินออกไปจากตรงนั้นได้ประมาณ100 เมตร จู่ๆร่างๆนั้น ก็ได้กลายเป็นเสือก่อนที่จะวิ่งแจ้นเข้าไปในป่า มันทำให้แดนรู้ว่า คนที่เขาได้เห็นนี้ต้องเป็นเสือสมิงที่แปลงร่างมาอย่างแน่นอน แต่พอได้เจอมีดหมออาคมของหลวงพ่อเดิมแล้ว คิดว่าตัวเองสู้ไม่ไหวก็ได้ล่าถอยออกไปแบบนั้น ดีที่ว่าค่ำคืนนั้นมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก แดนก็เลยได้นอนอย่างสงบไปจนถึงเช้า เช้าวันนั้น หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อย เขาก็ค่อยๆเดินออกจากป่า กลับไปที่หมู่บ้านที่ตัวเองได้เคยอาศัยอยู่ นี่ก็คือเรื่องราวครั้งหนึ่งของแดนที่เคยได้เจอมาในป่า แม้มันจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมาย เพราะว่าเสือสมิงที่ได้เจอนั้นเขาก็ไม่ได้มาทำอะไร แต่มันก็เป็นครั้งหนึ่งที่เขาได้เคยเจอกับสิ่งลี้ลับในป่านั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
ตึกร้าง ผี ดู การที่เราได้เรียนจบสูง และได้ทำงานที่ดี แต่อยู่ไกลจากบ้านของตัวเอง บางทีมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ซุกหัวนอนนี่สิ เหมือนกับผมในตอนนี้ ที่ได้ทำงานเป็นข้าราชการประจำอยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่ง แต่พอไปดูบ้านพักข้าราชการที่ให้อยู่ฟรี พออะไรมันจะกล้าอยู่ได้ ทั้งรกทั้งผุพังยังกับบ้านผีสิงก็มีปาน แถมยังไม่มีใครกล้ามาพักเลยสักหลังเดียว ก็เลยได้มาเห็นสภาพบ้านแบบนี้ ถ้ากล้าพักลงก็ยอมใจเต็มที น่ากลัวทั้งจากคนและก็สัตว์ หรือพวกที่มองไม่เห็นตัวตนต่างๆใครล่ะจะกล้าเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยง ผมจึงออกหาเดินดูห้องพักต่างๆแต่ก็หายากเหลือเกินที่จังหวัดนี้ เพราะมันยังไม่ได้เจริญเท่าใดนัก วันแรกวันที่สองก็ยังหาไม่ได้ ผมต้องไปขออาศัยนอนกับพี่ร่วมงาน ที่แกสงสารให้ผมไปพักด้วยก่อน ในระหว่างที่หาห้องพัก จนวันที่สาม พี่ก้อยเพื่อนร่วมงานอีกคน บอกว่ามีหอพักแห่งหนึ่ง เย็นนี้เลิกงานลองไปดูสิถ้าเช่าไม่แพงอยู่ซอยนี้ซอยนั้น อาจจะดูเก่าสักหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรหรอกส่วนมากจะเป็นพวกนักศึกษามาพัก เพราะอยู่ใกล้กับมหาลัย ผมก็โอเคเลิกงานปุ๊บก็ออกเดินไปตามที่พี่ก้อยบอก ใช้เวลาไม่นานนักก็มาถึง ผมหยุดมองดูสภาพหอพักจากภายนอก มันก็เก่าจริงๆ ตามที่พี่แกบอกนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะมีการตกแต่งทาสีก็ตาม มันก็ไม่อาจจะปกปิดความกระดำกระด่างของความเก่าแก่ไม่ได้ แถมบรรยากาศยังเงียบเชียบวังเวงน่าขนลุก ได้แต่คิดในใจ มีใครอยู่หรือเปล่าหรอเนี่ย ขนาดตอน 4-5 โมงเย็นเลิกงานเลิกเรียนยังไม่เห็นมีคนเลย ถ้าเป็นกลางคืนนี่มันจะไม่ยิ่งกว่าป่าช้าเลยหรือวะ พอคิดจบเท่านั้นแหละครับ อยู่ๆก็มีป้าคนหนึ่งแกเดินมาจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาถามผม มีอะไรเหรอพ่อหนุ่ม มาหาห้องเช่าหรือว่ามาหาเพื่อน ตัวนี้เขายังไม่กลับมาหรอก ต้องดึกๆนู่น วัยรุ่นกว่าจะกลับห้องได้ก็ต้องดึกหน่อย พอดีมีพี่ที่ทำงานแกแนะนำมานะครับว่ามีห้องเช่าที่นี่ แล้วมีห้องว่างไหมครับป้า มีสิ จะดูหรือเปล่าล่ะ ห้องแอร์ก็มีนะอยู่ชั้น2ชั้น3มาเดี๋ยวป้าจะพาขึ้นไปดู คิดค่าเช่าไม่แพงหรอกเพราะตึกมันไม่ได้ใหม่มากเหมือนกับคนอื่นเขา แต่ก็พอจะมีคนเช่าอยู่เหมือนกัน เพราะไม่ต้องลำบากเรื่องค่าเช่าเท่าไหร่นัก ป้าคิดไม่แพง ป้าแกพาผมเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น2เปิดห้องแรกที่ติดบันไดให้ดู เพราะแกบอกว่า ห้องอื่นๆมันก็เหมือนเหมือนกันหมด แต่ละชั้นมี12ห้องหันหน้าเข้าหากัน ชั้น2มีคนเช่าอยู่หลายห้องเหมือนกัน ผมก้าวขาเดินเข้าไปดูในห้อง ทุกอย่างมีครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้ เตียงโต๊ะแอร์ แถมยังมีระเบียงหลังห้องไว้ชมวิวอีกต่างหาก อย่างเดียวที่ไม่มีก็คือทีวีนั่นเอง ผมคิดว่ามันก็เข้าท่าดี เลยถามค่าเช่าไปว่า เดือนละเท่าไหร่ล่ะป้า ป้าแกก็บอกเดือนละ1,800จ่ายล่วงหน้า1 เดือนก็เข้าอยู่ได้เลย น้ำไฟก็ดูตามมิเตอร์ เมื่อได้รู้ค่าเช่า มันก็โอเคในราคาที่สมเหตุสมผล อาจจะถูกด้วยซ้ำไป ยังไงก็ไม่มีที่ไปอยู่แล้ว อยู่ๆไปก่อน ถ้าไปเห็นที่อื่นค่อยย้ายอีกทีก็ได้ ผมก็เลยตอบตกลงเช่ากับแก บางเงินทำสัญญา ตอนที่ผมย้ายเข้ามาอยู่นั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวมากหรอกครับ แค่กระเป๋าเสื้อผ้า2 ใบเท่านั้นและของใช้ที่จำเป็น พี่ที่ผมไปอยู่ด้วย แกก็บอกผมว่า ถ้าอยู่ไม่ได้ก็กลับมาอยู่กับพี่นะ พี่ยินดีต้อนรับเสมอ มีอะไรก็โทรมาเพราะพี่แกอยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมีย แต่จริงๆแล้ว พี่แกก็เคยแต่งงานเหมือนกันครับ แต่ไปกันไม่รอดก็เลยขออยู่ตัวคนเดียวดีกว่า ด้วยความเกรงใจผมก็ขอบคุณพี่แกไป ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมจะไม่มาขออยู่กับพี่แกแน่นอนเพราะไม่อยากรบกวน พอขนของเข้าห้องพัก กำลังเอาเสื้อผ้าเก็บใส่ตู้ อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมา คิดในใจอะไรวะ เราก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรนี่นะ หรืออาจจะเป็นป้าเจ้าของหอก็ได้มั้ง ผมก็เลยเดินไปเปิดประตูออกดู ปรากฏว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จัก ก็ทักทายไป มีอะไรหรือเปล่าครับ ผู้ชายคนนั้นก็บอกไม่มีอะไรแค่แวะมาทักทายเพื่อนใหม่ เขาอยู่ห้องสุดท้ายยินดีที่ได้รู้จัก ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือก็เรียกได้เลยนะ เขาพูดแค่นั้นแล้วก็เดินจากไป ปล่อยให้ผมยืนงงอยู่คนเดียว มันอะไรกัน จำเป็นต้องมาเคาะห้องคนอื่นแนะนำตัวได้เหรอวะ แปลกพิลึกจริงๆผมก็เลยเดินกลับมาเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ตามเดิม แต่สักพัก มันก็มีเสียงคนมาเคาะประตูอีกแล้ว ใครอีกล่ะทีนี้กูจะบ้าตายมาเคาะห้องทำไมอีก ผมก็ต้องจำใจ เดินไปส่องดูที่ตาแมวมองดูว่าเป็นใครกันมาเคาะห้อง แต่พอส่องตาลงไปดูที่ตาแมว ผมก็ถึงกับสะดุ้งโหยง เพราะคนที่อยู่นอกห้อง ก็กำลังส่องตาแมวเข้ามาข้างในเหมือนกันจนชนกันเลย ผมก็เลยตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู มันอะไรกันนักหนาคนในหอพักแห่งนี้ ก็เห็นเป็นนักศึกษา3 คนยืนอยู่ แต่ละคน จ้องมองมายังผมเป็นตาเดียว ก็เลยถามออกไปว่ามีอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกไม่มีอะไรหรอกแค่แวะมาทักทาย พวกเขาอยู่ห้องฝั่งขวาห้องที่3มีอะไรก็เรียกได้เลย ผมก็ครับขอบคุณไป แปลกใจคนจังหวัดนี้ เขามีนิสัยแบบนี้เหรอวะแปลกจริงๆ เกิดมาเพิ่งเคยได้พบได้เจอ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ จนผมเริ่มจะรำคาญ จะมีใครมาเคาะอีกหรือเปล่าเนี่ย คิดยังไม่ทันจะขาดคำ ก็มีเสียงคนมาเคาะประตูอีก คราวนี้ผมไม่สนใจแล้วครับ เหนื่อยจากการทำงาน และยังจะมาประสาทเสียกับคนร่วมหอแบบนี้อีก ผมเลยตัดสินใจ เดินไปอาบน้ำจะได้กินข้าวแล้วเข้านอนสักที เสียงเคาะนั้นเงียบหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้สนใจ พออาบน้ำเสร็จก็มาแต่งตัวกินข้าวกล่อง ที่ผมซื้อขึ้นมาด้วยตอนที่เลิกงาน พอธุระทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำโดดขึ้นเตียงนุ่มๆผมเล่นโทรศัพท์ได้แป๊บเดียว ก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ จนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงดังจนรู้สึกรำคาญ ทำไมไม่มีมารยาทเกรงใจคนอื่นบ้างเลย เสียงคนคุยกันนั้นมันแปลกๆเหมือนกับพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดาอย่างนั้นแหละ ผมว่าจะลุกขึ้นไปดูสักหน่อยใครกันไม่มีความเกรงใจคนอื่นเลย แต่ร่างกายมันหนักเหลือเกิน จนผมลุกขึ้นไม่ไหว ดวงตาก็ไม่สามารถที่จะลืมขึ้นมาได้ ในใจก็ได้แต่คิดว่า กูเป็นอะไรวะ เสียงคนพูดคุยกัน มันกลับดังยิ่งขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับพวกเขาเข้ามาพูดคุยกันอยู่ข้างเตียงของผมเลย ก่อนนอน ผมก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำ แต่ทำไมตอนนี้ ผมกลับรู้สึกร้อนๆเหงื่อซึมไหลออกมา ทำยังไงก็ไม่สามารถขยับตัวได้เลย เลยตัดสินใจนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ช่วยลูกด้วย แล้วทันใดนั้นเอง ผมก็สามารถลืมตาขึ้นมาได้ และภาพที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าผม มันก็ทำเอาแทบช็อก เพราะมีผู้คนเข้ามาในห้องผมมากมาย พากันมายืนล้อมเตียงผมอยู่ในห้อง แต่ละคนนี่สภาพดูไม่ได้เลย มีแต่เลือดแต่หนองเต็มใบหน้าเต็มตัว แขนขาดก็มีขาขาดก็เยอะ แถมบางคนที่ยืนอยู่ยังไม่มีหัวอีกต่างหาก ใครกันเข้ามาในห้องของผมได้ยังไง ผมอยากจะตะโกนถามออกไป แต่มันก็ไม่มีเสียงอะไรพูดออกมาได้ ร่างกายก็ยังแข็งทื่อ ขยับเขยื้อนไม่ได้เลย พอมองดูดีๆ อ้าว มันพวกที่มาทักทายผมเมื่อตอนเย็นนี่หว่า พวกเขาเข้ามาในห้องผมได้ยังไงต้องการอะไรกันแน่ แล้วสภาพแบบนี้ พวกเขาไม่น่าจะใช่คนธรรมดาแล้วล่ะ ผมรู้สึกกลัว จนฉี่แทบราดออกมา น้ำหูน้ำตาไหลอย่างไม่อายใคร คิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนั้น ได้แต่เรียกหาพ่อหาแม่ช่วยลูกด้วยผมยังไม่อยากตาย เทวดาเจ้าที่เจ้าทางช่วยผมด้วยเถิด แล้วดูเหมือนคำขอของผมมันจะได้ผล หลุดออกมาจากภวังค์ก็เริ่มขยับแขนขาได้ แล้วตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นหายไปไหนเราก็ไม่รู้ ไม่มีใครมายืนอยู่ข้างเตียงของผม ผมตัดสินใจลุกพรวดขึ้นรีบเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าอย่างลุกลี้ลุกลน มือไม้มันสั่นไปหมด เกิดมาไม่เคยได้เจอผีจะๆจังๆขนาดนี้ใครมันจะทานทนไหว ผมรีบวิ่งไปเปิดไฟ แต่มันกลับไม่สว่างขึ้นมาเลยสักนิดเดียว ก็เลยเปิดไฟฉายจากมือถือ แต่สภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ ทำไมห้องที่ผมนอนอยู่ มันถึงได้เก่าขนาดนี้ได้ มีแต่ฝุ่นอยู่เต็มพื้นไปหมด ประตูห้องน้ำจะหลุดไม่หลุดแหละ เห็นสภาพแบบนี้แค่มันจะอยู่ได้อีก แล้วทำไมตอนที่เข้ามาอยู่ ผมถึงเห็นมันเป็นสภาพปกติพออยู่ได้ล่ะ เห็นแบบนั้น ผมก็รีบวิ่งไปที่หน้าประตู พอบิดลูกบิดมันก็เปิดไม่ออก ก็เลยถีบออกไปเต็มแรงจนประตูหลุดออกไป พอเปิดประตูออกมาข้างนอกได้ ไม่มีไฟเปิดอยู่เลยสักดวง ดีที่ยังพอมีแสงจันทร์ส่องสว่างให้เห็นบ้าง ก็รีบวิ่งลงบันไดอย่างเร็ว ออกจากหอพักผีแห่งนี้ทันที และพอผมหันหลังกลับมามอง ทำไม มันถึงได้เก่าขนาดนี้ แล้วแบบนี้มันต้องเป็นตึกร้างอย่างแน่นอน แล้วทันใดนั้นเองสายตาของผม ก็มองไปเห็นพวกเขาเหล่านั้นยืนอยู่ที่ด้านหน้าตึก โบกมือบ๊ายบายผมอีก เห็นแบบนั้นผมไม่สนอะไรอีกแล้วครับ วิ่งหนีเตลิดออกมาจากตรงนั้นแบบไม่คิดชีวิต ผมวิ่งไปเรื่อยๆแบบคนเสียสติ จนไปหยุดอยู่ที่หน้าเซเว่น พักทำใจตั้งสติสักพัก ก่อนที่จะตัดสินใจ เดินไปที่บ้านของพี่ที่ผมเคยไปนอนด้วย ไปถึงผมก็รีบโทรหาแกทันที แกก็เปิดประตูออกมาเห็นสภาพผมก็ไม่ได้พูดอะไร ก็รีบดึงตัวผมเข้าบ้านทันที พี่แกบอกว่าตอนเช้าค่อยคุยกันพี่รู้แล้วล่ะ คืนนั้นกลัวผมจะข่มตาให้หลับได้ก็รอให้ดวงตาเผลอหลับไปเอง เช้าตื่นขึ้นมา ผมก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้พี่แกฟัง พี่แกบอกว่า ตึกนั้นมันเป็นตึกร้าง น่าจะเคยถูกไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อน คนตายเยอะแยะเลยวิ่งหนีกันไม่ทัน เอ็งเข้าไปนอนในนั้นได้ยังไง เดี๋ยวที่พี่ก้อยบอกมันอีกตึกหนึ่งที่อยู่ข้างๆกัน โอ้ยเดี๋ยวพี่จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างสวย ดีนะที่ไม่จับไข้หัวโกรน หลังจากนั้น ผมกับพี่เขาก็พากันไปที่วัด ไปทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพวกเขาเหล่านั้น ที่อุตส่าห์ใจดีมาหลอกผมซะขนาดนี้ เกิดมาเพิ่งจะได้เจอผีก็ครั้งนี้นี่แหละครับ ครั้งเดียวในชีวิตเลยจริงๆถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังติดตาติดใจผมเหลือเกิน ยังไม่สามารถลบมันออกไปจากใจได้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด